ยี่สิบ พฤติกรรมของน้องหมาที่บ่งบอกว่ารักคุณมากที่สุด จากการวิจัย โดยปกติแล้ว เวลาน้องหมาจะสื่อสารกับเรา พวกเขาจะสื่อสารด้วยภาษากายเป็นหลัก มีเสียงร้องหรือเห่าหอนบ้างเพียงเล็กน้อย ซึ่งคนที่รักน้องหมาก็จะรับรู้หรือคาดเดาได้ไม่ยากนัก งั้นเรามาดูกันเลยว่า สุนัขที่เราเลี้ยงนั้นแสดงความรักด้วยพฤติกรรมแบบไหนบ้าง หนึ่ง มาปลุกให้ตื่นยามเช้า มารอทักทายเพื่อให้เราเห็นเป็นคนแรก สอง พวกเขาจะเดินตามไปที่รถหรือหน้าบ้านขณะที่เรากำลังจะออกไปข้างนอก และพูดว่ารีบกลับมานะ สาม กระดิกหาง หรือดีใจตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอเรา ไม่รู้จะดีใจอะไรกันนักกันหนา ก็เห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน สี่ เดินไปไหนก็ตามไปทุกที่ หรือแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ ขอเวลาส่วนตัวหน่อยได้ไหม ห้า พยายามที่จะเลียใบหน้าเรา แล้วถ้าเลียได้มักจะเลียไม่หยุด โอ้ย แปรงฟันบ้างไหมเนี่ย หก น้องหมาจะโดด กระโจนเข้าหา ควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยได้ ยิ่งถ้าฝนตกนะ น่าตีเลยแหละ เจ็ด หยอกล้อ เย้าแหย่ ชวนให้เราวิ่งเล่นไล่จับ แปด เข้ามาเสนอหน้าเวลาครอบครัวกำลังรวมตัวกัน ไม่รู้จะเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของบ้าน ฮ่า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  เก้า ปกป้องเจ้านาย ดูแลทรัพย์สิน แสดงความจงรักภักดี ทำหน้าที่ยอดเยี่ยม ข้อนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยครับ สิบ น้องหมาจะขอขึ้นไปนอนบนเตียงด้วย แล้วนอนใกล้ไม่ห่างไปไหน อันนี้เรื่องจริงเลยครับ สิบเอ็ด เมื่อเราป่วย น้องหมาก็จะอยู่เคียงข้าง หรือแทบจะเป็นพยาบาลส่วนตัวเลยก็ว่าได้ สิบสอง ชอบมาเนียน ถูไถลำตัวของพวกเขาข้างๆลำตัวของเรา เวลาทำงานอ่านหนังสือ อยากเรียกร้องความสนใจว่างั้น สิบสี่ น้องหมามักอยู่ดีๆก็เกิดติด ฉี่โชว์ตรงหน้าเรา เริ่มจะหงุดหงิดแล้ว ชอบฉี่ใส่ล้อรถ สิบห้า ชอบนอนหายไป เหมือนอยากให้เรากลัวพุง ขี้อ้อนนั่นแหละเออ สิบหก ชอบมานอนหนุนตักหรือชอบเอาหัวมาพาดไว้ ของผมเวลาหิวชอบทำแบบนี้ สิบเจ็ด พยายามเรียกร้องความสนใจ มีพฤติกรรมแปลกๆ ที่ไม่พึงประสงค์ อยู่ดีๆก็ไปกัดเสาบ้านและเงา <laughs> สิบแปด ร้องหงิงๆ มองหน้าแล้วเหงาอยากให้เราสนใจ แค่อยากให้พาไปเดินเล่นเท่านั้นเอง สิบเก้า จ้องมองหน้า เราด้วยแววตาเปี่ยมรัก ถ้าเห็นเป็นต้องกอดจูบทุกที ยี่สิบ ทำตามคำสั่งฝึกได้ เรียกชื่อให้มาหาไม่เกี่ยงงอน เรื่องนี้เก่งจริงๆครับ น้องหมาของเพื่อนๆ มีพฤติกรรมแบบไหนบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หรือลองเม้นว่าเลี้ยงน้องหมาพันธุ์อะไร เลี้ยงกี่ตัว คอมเมนต์มาได้กันเลยนะครับ เพื่อเราจะได้รู้จักกันมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอาก้า channel ด้วยนะครับ